เอาละครับท่านผู้ชมก็อยู่ผมช่องteammytackครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกา Ben10 Alien Force นะครับนะ นี่นะครับนะ แต่อันนี้เป็นนาฬิกาที่ผมใช้อยู่เป็นนาฬิกา Ultimate Alien นะ Alien Force ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับนะ ผมก็ให้ดูแล้วนะ เป็นประมาณนี้ครับ แต่ผมอัปเกรดแล้วเลยขี้เกียจรีทำใหม่นะครับ เลยจะมารีวิวเลยนะ แล้วในส่วนของเอเลี่ยนตัวแรกนะครับสไวบอมนะครับนะ ผมไม่รู้เรียกชื่อถูกป่ะนะครับ โดยตัวนี้เป็นตัวแรกที่Ben10นั้นได้ทำการแปลงร่างนะครับนะ ก็จะมาดูกันเลยนะครับไปกดที่แปลงร่าง โดยตัวนี้นะครับนะ จะมี skill Z นะครับนะ X C นะครับ Z กับ X C Z เป็นการปล่อยลูกบอลไฟประมาณนี้นะครับ และเมื่อท่านผู้ชมนะครับ ปล่อย skill X นะครับนะ จะเป็นการปล่อยไฟยิงจากมือนะครับ ในระยะเวลาสั้นๆ และส่วนต่อไปนะครับ skill C skill ที่จะลากเอาโคลนต้นไม้ออกมานะครับนะเป็นต้นไม้ เอาไว้ไปกำบังครับ กับสร้าง damage ได้ด้วย โอเคนะครับ แล้วไปดูในส่วนของต่อไปเลยนะครับ และดูในส่วนของเอเลี่ยนตัวที่2นะครับ ก็กด E นะครับนะ นะครับ นี่กด E Echo นะครับ นี่นะครับ แปลงร่าง Echo นะครับนะ จะเป็นเอเลี่ยนที่ตัวเล็กๆนะครับนะ ใช้พลังคลื่นเสียง ซึ่ง Z นั้นสามารถแยกร่างได้ด้วยครับ โดยแยกร่างได้ที่สุดประมาณ 7 ตัวครับนะถ้าที่ผมลองแยกดูนะครับนะ 7 ตัว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ กด X นะครับ เพื่อเป็นการปล่อยคลื่นเสียงนะครับเป็นสีขาว ซึ่งถ้าเกิดคุณแยกร่างเท่าไหร่แล้วคุณปล่อย skill มันก็แยกร่างมันก็ทำ damage ตามนะครับนะ ผมแยกมาเยอะๆนะ แล้วก็กด skill C เป็นการปล่อยคลื่นเสียงแบบใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับตัวก็จะโกงและยังสามารถจะสามารถไอตัวโคลนนิ่งเราก็จะทำการไปตีคนหรือ monster ด้วยนะครับนะ แต่ monster มันจะไม่ลากนะ มันตีแค่เฉพาะคน ไปดูในส่วนของต่อไปนะครับนะ ในส่วนของเอเลี่ยนตัวที่3นะครับนะต่อจากเอโคยูมังกาซอในส่วนยูมังกาซอนะครับเป็นเอเลี่ยนที่ตัวใหญ่นะครับนะด้วยความสามารถของมันคือการทุบตีนะครับนะ และต่อย การ skill X Z C นะครับนะ นี่ผมปล่อยไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู skill แต่ละ skill เลยนะครับ โดย skill แรกนะครับนะ Z นะครับ เป็นการขยายร่างตัวใหญ่ ซึ่งมีเลือดมากขึ้น ตัวใหญ่มากขึ้น และวิ่งเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็โดดสูงมากขึ้นด้วย ส่วน skill X นะครับ เป็นการทุบพื้นนะครับ แล้วในส่วนของ skill ต่อไปนะครับนะ skill C เป็นการกระโดดทุ่มเอาตูดทับนะครับนะ นี่นะครับ แล้วมาดูในส่วนของเอเลี่ยนตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับเอเลี่ยนตัวต่อไปนะก็คือตัดยูมกซอก็คือเจ็ตเรนะครับนะ ซึ่งมีความเร็วที่สูงสุดในนี้นะครับโดยเจ็ตเรนั้นจะเป็นตัวแบบนี้นะครับโมเดลสวยมากผมยังชอบเจ็ตเร แล้วก็บินเร็วสุดๆใน map นะครับ skill X นะครับจะเป็นการปล่อยแสงเลเซอร์ skill C ก็เป็นการปล่อยแสงเลเซอร์มาจากหางนะครับโดย skill Z นะครับเป็นการบินนะครับซึ่งมีความไวระดับเหนือแสงนะครับนะไม่ใช่ดิเหนือเสียง ประมาณนี้นะครับ โอเคนะแล้วมาดูของในส่วนเอเลี่ยนต่อไปนะครับ และดูในส่วนของต่อไปนะครับ Big Chill นะครับเป็นเอเลี่ยนคล้ายๆพันธุ์ผีเสื้อนะครับนะซึ่งมีความสามารถล่องหนและบินได้ด้วยครับ และเป็นตัวที่สามารถปล่อยพลังน้ำแข็งได้โดยได้มี2โหมดครับคือโหมดบินกับขยายปีกนะครับนะในโหมดแรกนะครับกด X เพื่อเป็นการล่องหนนะ อันนี้เป็นโหมดแรกคือยังไม่กดเลยนะครับแล้วกด X เป็นการล่องหนซึ่งสามารถทะลุสิ่งของได้นะครับ นะและยังสามารถ C เป็นการปล่อย skill น้ำแข็งก้อนใหญ่ออกมาได้ครับ ซึ่งมี damage ที่แรงมากๆเลยนะครับนะ โอเคนะครับผมจะพาไปดูในโหมดที่2นะครับนะของ Big Chill กด Z ครับเพื่อการเปลี่ยนโหมดนะครับเป็นโหมดขยายปีกซึ่ง X จะเป็นการล่องหนแทนกลายเป็นบินแทนนะครับซึ่งบินช้ากว่า Jet Ray นะครับนะ แต่ก็บินได้ดีแล้วก็ส่วน skill C นะครับเป็นการยิงน้ำแข็งจากระยะไกลนะครับนะ นี่นะครับ ซึ่ง damage จะเบากว่านะครับนะ และไปดูในส่วนของเอเลี่ยนตัวถัดไปเลยนะครับ และในส่วนของต่อไปนะครับเป็นโครมาสโตนนะครับนะ เป็นตัว diamond นะครับนะที่ทำการแตกสลายกลายเป็นโครมาสโตนแล้วเป็นเอเลี่ยนตัวใหม่นะครับที่ผมชื่นชอบมากตัว skill Z นะครับนะเป็นตัวที่บินไวนะครับนะจะบินช้ากว่าเจ็ตเลแต่บินไวกว่าบิ๊กชิลนะครับ ระดับกลางๆนะครับนะ สุดท้ายไปครับ skill X ในการยิงลำแสง B เหมือนกันนะครับนะ ส่วน skill C นะครับเป็นการยิงลำแสงเป็นคลื่นวงกลมรอบๆตัวนะครับนะซึ่งมี damage ที่แรงมากนะครับ นี่ในส่วนของต่อไปนะครับนะ ตัวถัดไปที่ผมจะพาผู้ชมไปนะครับ ต่อจากโครมาสโตนก็คือตัวนี้ครับสมองโต นะผมจำชื่อไม่ได้ โดยมีความสามารถในการเอาศัตรูมาเข้าใกล้นะครับโดย skill Z นะครับเป็นการยิง ลำแสงส่วน skill X นะครับเป็นการปล่อยคลื่นแสงรอบตัวนะครับนะ skill C นะครับเป็นการให้ศัตรูนั้น warp มาตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วมาดูในตัวในส่วนของเอเลี่ยนตัวต่อไปนะครับ Spider Monkey นะครับนะ นี่นะครับ Spider Monkey เป็นลิงที่ผสมกับแมงมุมนะครับนะจากเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนซึ่ง skill Z นะครับนะมีความสามารถที่จะกระโดดสูง มากๆเลยนะครับนะ นี่นะครับแล้วยังวิ่งไวด้วยนะครับนะเพราะเป็น Spider Monkey ตัว skill X นะครับนะเป็นการปล่อยใยนะครับเห็นปะปล่อยใย ส่วน skill C นะครับเป็นการโหนใยนะครับ นี่นะครับโหนใย แบบเราเล็งโหนตรงไหนก็มันก็พาไปเลยนะครับ แล้วมาดูในส่วนของถัดไปนะครับ ต่อจาก Spider Monkey นะครับ เป็นตัวนี้นะครับนะ เป็นหนอนเป็นของเหลวเอเลี่ยนนะครับ เมื่อเขียวๆนี่ผมจำชื่อไม่ได้เราสามารถอันดับแรกนะครับนะ เป็น skill Z นะครับ ซึ่งเป็นการปล่อยเป็นของเหลว ซึ่งมีความว่องไวสูงมากครับนะ เหมือนในการ์ตูนเป๊ะๆเลย นี่คือ skill Z นะครับ กด Z อีกทีนะครับ เพื่อกลับเป็นกลับร่างเดิมส่วน skill X นะครับนะ เป็นการต่อยยืดแขน นี่เหมือนยังยืดเลย ส่วน skill ต่อไปนะครับ skill C เป็นการปล่อยลำแสงออกมานะครับ เอาง่ายๆปล่อยเมือกมานี่แหละ แล้วผมจะพาไปดูในส่วนของเอเลี่ยนตัวถัดไปนะครับ แล้วก็มาในส่วนของเอเลี่ยนตัวถัดไปเลยนะครับนะผู้ชมคือตัวนี้ครับ ซึ่ง มีความสามารถคล้ายๆแม่เหล็กนะครับ ดึงศัตรูเข้ามาหาเราได้ด้วย และสร้าง damage โคตรสูง ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ซึ่ง skill Z นะครับ เป็นการปล่อยลำแสงออกมานะครับนะ แล้วก็นี่ก็เป็นการปล่อยคลื่นเสียงออกมานะครับนะ ซึ่ง skill Z นั้นเป็นการดึงศัตรูเข้ามาหาด้วยนะครับ skill C ก็เป็นการดึงศัตรูไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการ ซึ่งมี damage สูง มากๆเลยนะครับนะ แล้วผมจะพาไปดูในส่วนของเอเลี่ยนตัวสุดท้ายนะครับนะ ก็คือตัวละครนี้ครับ แรด ใช่ครับมันชื่อว่าแรด เป็นเสือนะครับนะ ซึ่งมีเขี้ยวอยู่ตรงคล้ายๆมือนะครับ ซึ่งมีความวิ่งไวสูงมากครับเท่ากับเท่าหมาป่าเลยนะครับนะ แล้วก็ skill ต่อยก็เป็น skill นี้ครับแต่ damage แรงกว่าตัวละครอื่น และมีเลือดประมาณนึงครับอยู่ที่ 270 skill Z นะครับเป็นการกระโดดเหยียบพื้นนะครับ ซึ่งสร้าง damage ได้ด้วยครับ skill X นะครับเป็นการปล่อยกระตะโกนเครื่องเสียงไปนะครับนะ ส่วนต่อไปนะครับ skill C นะครับนะเป็นการตะคุ่มไปด้านหน้านะครับ และได้ทำการสร้าง damage นะครับ แล้วก็จบสำหรับเอเลี่ยนทั้ง 10 ตัวนะครับนะ แล้วถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับของครับ ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับนะ ตอนนี้ผมมียอดดูและยอดผู้ติดตามอยู่ที่ 111 คนแล้วนะครับนะ ก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับ